สวัสดีครับผมชนะของสุดเดชนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Boss GX-100 กันนะฮะก็คือวันนี้ผมก็มาลองนั่งปรับเล่นดูนะฮะให้เป็นแบบลักษณะของ Whammy นะฮะ Whammy กับ Harmonic ประมาณนั้นนะฮะมันก็ คู่ๆกันนะเดี๋ยวลองมาดูแบบสไตล์แบบนี้บ้างแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะก็ที่จะ ลองปรับเล่นกันมันปรับได้มากมายกว้างมากเพราะสำหรับตัวBoss GX-100 เลยก็ไม่ได้มี Whammy อยู่ในตัวนะฮะก็สามารถที่เราจะมาลองทำดูนะทำด้วยตัวเองเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำอย่างไรบ้างนะฮะไปดูกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้ เราเชื่อมต่อกับตัว Multieffect กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะจะใช้Boss Tone Studio แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะปรับจริงๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ คอมพิวเตอร์ก็ได้แต่นี้ผมจะทำให้เห็นภาพมันจะได้ใหญ่ขึ้นเนาะมาที่ Tone Studio นะฮะเราก็เลือกตัวไหนก็ได้อันนี้ที่ผมปรับไว้ก็เท่าที่เห็นเนี่ยคือจริงๆแล้วเราเลือกจับคู่อะไรก็ได้นะฮะผมก็จะใช้ตัว นี้ NS ก็คือ Noise Gate นะฮะ Noise Gate ก็คือปรับให้มันจะได้ไม่จี่ประมาณนั้นนะฮะเสียงมันจะจี่ มันจะได้ไม่จี่เสียงให้ไม่จี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปิดน้อยเปิด noise gate ไปมันจะได้ไม่จี่นะฮะส่วน คอมเพรสเซอร์ที่ผมไม่ได้ใช้นะฮะผมไม่เอาไว้แบบเผื่อไว้จริงๆเอาออกไปก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเสียงมันจะนวลขึ้นจะใหญ่ขึ้นนะฮะจริงๆแล้วตามความต้องการเราอันนี้ผมต่อลำโพงมอนิเตอร์อยู่นะฮะแล้วผมก็จะใช้เป็น fuzz นะ60 fuzz อันนี้แล้วแต่เลือกนะใครจะจับคู่ amp กับอะไรก็ได้นะฮะผมชอบเสียงแบบนี้มากกว่า ลองเสียง fuzz มารวมกับ Rectify นะฮะ fuzz ก็ปรับประมาณนี้นะฮะความ แตกก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ปรับโทนมากขึ้นนะครับพอมาแล้วแล้วแต่กีตาร์ของแต่ละท่านนะหน้าตาเหมือนกัน แอมผมก็ใช้เป็นRectify Stack นะฮะส่วนลำโพงก็เป็นลำโพง original ธรรมดาที่มาจากเขานะฮะเราจะเปลี่ยนลำโพงเปลี่ยนอะไรก็ได้นะฮะนี้แล้วแต่เรานะแล้วก็ไอ้ Foot Volume Control มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ทีนี้เราจะใช้ตัว Harmonic เข้ามานะฮะ Harmonic เนี่ย Harmonic Voice นะฮะแบบนี้ผมเปิด Harmonic มันก็จะ ที่ใช้ก็คือประมาณบวก10ไปถึงเดี๋ยวค่อยดูหน้านู้นแล้วกันตัวนี้มันก็คือให้มันแบบ อันนี้คือผมเหยียบ pedal อยู่นะฮะก็คือ pedal ที่เราจะเซตให้มันเป็นเสียงให้มัน บูบวาบบูบวาบประมาณนั้นมันก็จะคล้ายๆกับ Whammy ประมาณนั้นนะฮะก็คือเราจะใช้ Harmonic Studio นี่แหละแล้วก็ผมจะมี delay ใส่เข้าไปนะฮะ delay analog นะฮะเป็น mono นะฮะเสียง mono แล้วก็ ค่าอันนี้แล้วแต่ของแต่ละท่านแล้วกันนะลองดูเราไปปรับดูแล้วก็มี reverb ที่เป็น hall อยู่นะฮะก็เพื่อให้ได้เสียงตามความต้องการของเรานั่นเองแต่หลักๆแล้วที่เราจะมาใช้คือเป็น Harmonic เสียงเดียวอันนี้ผมใช้ Harmonic เสียงเดียวเราใช้เสียงคู่ก็ได้นะมันมี Harmonic Mono Harmonic Stereo ก็แล้วแต่อันนี้ผมปรับเป็น Harmonic ไว้เดียว กับค่าก็คือประมาณบวก10ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในผมเซตยังไงบ้างนะฮะสำหรับตัว Harmonic ตัวอื่นๆ ก็เหมือนเดิมเราเปิดไว้เลยนะฮะเราเปิดไว้เลยเราไม่ต้องไปเปิดปิดอะไรมันเราก็จะมาเซตแค่ตัว Harmonic ตัวเดียวนะฮะเข้าไปที่ CTL Control EXP นั่นเองฮะ เข้าไปเสร็จปั๊บเราก็สามารถเปิดตัวนี้มา edit ได้นะฮะถ้ายังไม่มีอะไรขึ้นมาตรงนี้เราก็กด edit ก่อนอย่างนี้นะฮะแล้วก็เลือก target มันนะฮะประมาณนั้นถ้ายังไม่ขึ้นนะอันนี้ผมตั้งไว้เรียบร้อยเป็น Harmonic ตัวหนึ่งนะฮะก็อยู่ช่องไหนก็ได้แล้วแต่เรานะฮะคือตามความต้องการเราได้เลยนะผมทำเป็น เริ่มต้นที่บวก2แล้วก็ไปสูงสุดที่บวก10 TH นะฮะมันคนละคู่กันนะ ND กับ TH อันนี้เดี๋ยวค่อยไปหารายละเอียดกับเราเองแล้วกัน มัน <laughs> เป็นคู่ประสานอย่างไรนะฮะอันนี้ ผมใช้ตัวนี้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนผมก็ได้นะฮะเอาปรับแล้วแต่เราอันนี้ผมปรับ จูนดีอยู่ตัวนี้กีตาร์ 4,000 ของผมจูนดีอยู่นะฮะก็เราเลือก Harmonics เข้ามานะฮะ target มันก็คือ Harmonic เพราะเราจะต้องการที่จะ control Harmonic นั่นเองฮะ control เสียง Harmonic เพื่อให้มันขึ้นลงขึ้นลงนะฮะค่า target min กับ target max มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะฮะอันนี้ซอสก็คือ ตัว pedal นั่นเองนะฮะ pedal ก็คือ exp1 exp1 ก็คือ pedal ที่เราเปิด wah wah กับ volume down นั่นเองตัวเดียวกันเราก็จะเหยียบนะเหยียบขึ้นเหยียบลงอันนี้ผมเหยียบขึ้นเหยียบลงอยู่ เสียงก็จะเปลี่ยนไป ประมาณนี้นะฮะก็คือ ผมเหยียบตัว volume เท้าอยู่อย่างนี้นะฮะ volume เท้ากับ wah wah นะฮะนี่ที่เซตไว้ก็คือตรงนี้นะฮะตัว pace 2ก็ ปรับสุดเลยนะฮะ range high นะฮะ pace 3ไม่มีอะไรนะฮะก็ปิดไป แล้วก็จะมีอันนึงที่ผมตั้งก็คือว่าเปิด Harmonic เปิดปิด Harmonic นะฮะก็มีอยู่ 2 อย่างกับพวก Analog Delay นี้จริงๆตั้งไว้ก็ได้แล้วแต่เรานะตามความต้องการ มันก็ลักษณะคล้ายๆกันกับการเปิดปิดนะครับ ผมก็ตั้ง Harmonic on off ไปตัวหนึ่งนะฮะ edit แล้วก็เลือก target เป็น Harmonic เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ เป็น target on off ของมันนะฮะ เพื่อจะเปิดปิด Harmonic มันก็จะมีให้เลือกทั้ง pre ทั้งอะไรประมาณนะ หรือคีย์หรือเปลี่ยนคีย์อะไรก็ได้แล้วตามความต้องการ อันนี้เราก็ไปเซตเอาเองนะฮะ ตามความต้องการเราอยากทำเป็นคีย์อะไรแล้วแต่นะที่จะล็อกคีย์เอาไว้ก็ได้ อันนี้ผมก็จะทำคีย์ให้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ โดยที่เราใช้เหยียบ volume เท้าเอานะฮะ target min ก็คือ off ก็คือ ปิดนะฮะ max ก็คือเปิดนั่นเองนะฮะ ก็คือกดสวิตช์ที่ ตัว manual ปุ่ม manual 3ก็คือปุ่มเลขที่ 3 นั่นเองนะฮะ1 2 3นะฮะตรงนี้ manual MAN manual ก็คือ 1 ก็คือช่องที่1นะฮะเลข1นะฮะ manual 2คือเลข2 manual 3คือเลข3 manual 4คือเลข4นะฮะส่วนอื่นๆเป็นปุ่มอื่นๆ เราสามารถที่จะเป็นปุ่มตัวกดได้นะฮะ num 1 num 2 num 3อันนี้ก็เราไปกดเอาไปเปลี่ยนเอาตามความต้องการนะฮะเป็น cursor ก็ได้ เราสามารถแก้พวกนี้ได้หมดนะฮะแล้วก็มี control 1 control 1ก็ C1 นั่นเองนะฮะ control 2ก็ C2 นะฮะที่อยู่ในตัวบอร์ดเอฟเฟกนะ C3 C4 อะไรก็ไปดูเอา อันนี้ผมก็เลือกเป็น manual 3มาไว้ครับเพื่อจะไว้เปิดปิด Harmonic ตัวนี้นะฮะผมเปิด manual 3เห็นไหมฮะหน้าจอเห็นไหมฮะมันเปิดปิดเปิดปิดอยู่นะฮะโอเค อันนี้ก็คือเซตไว้ประมาณนี้เพจ2ก็เต็มเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะฮะ ก็ปิดนะฮะปิดไปได้เลย จะเห็นว่าเห็นไหมฮะผมเปิดปิด Harmonic ได้ด้วย manual 3นั่นเองที่ตั้งเอาไว้นะฮะนี่ เปิดละ กดที่เท้านั่นเองนะฮะกดเลข3กดเลข3เราก็ไปหน้า control ก่อนนะแล้วกดเลข3มันก็ปิดเปิดปิด Harmonic ได้ แบบนี้นะฮะโอเค ถ้าบอกว่า เราใช้เสียงปกติเดี๋ยวนะ เปิด noise gate เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะกีตาร์มันจีแบบนี้นะฮะเราก็ เล่นได้เลยนะฮะที่เรายังไม่เปิด Harmonic ก็เป็นเสียงปกติ เอาเปิด Harmonic เข้ามา เราก็จะ control ได้ ปิด harmonic ด้วยปุ่ม 3 เหมือนเดิมฮะ เป็นเสียงเดิมนะฮะอันนี้เราก็ได้เหมือนกับลักษณะเหมือน Whammy เข้าไว้ใช้งานได้นะฮะกด Whammy ก็คือแบบ ประมาณนี้นะฮะที่ผมตั้งเอาไว้นะฮะค่าเดี๋ยวดูหน้าจอ จากตัวที่ในคอมพิวเตอร์มันก็จะเหมือนกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว เลื่อนลงนิดนึง หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะนี่ที่เซตไว้นะฮะ ก็คือเราเปิดที่ control นี้ก่อนนะฮะเมื่อเราเหยียบมันก็จะเป็น มันจะเปลี่ยนตามที่แรงเท้าเราเหยียบ ถ้าเราปิดเราก็ใช้ปุ่ม3ปิดนะฮะปิด harmonic ใช่ไหม harmonic ก็คือปุ่ม3ตัวนี้ก็เปิดปิด delay อะไรแล้วแต่เหมือนเดิมนะฮะก็ไม่มีปัญหาเราก็แค่เปิดใช้งาน harmonic เข้ามานั่นเองนะฮะเพื่อจะได้ยินเสียงปกติกับเสียง harmonic อันนี้ volume มันยังใช้ได้อยู่นะ เปิด harmonic เข้ามา อันนี้แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะฮะที่อยากจะปรับให้มันกว้างมากแค่ไหนก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะฮะนี่สำหรับการใช้ Harmonic แล้วก็มาปรับร่วมใช้กันกับตัว Pedal นั่นเองนะฮะ Pedal Wah Wah ก็ที่เป็น volume นะฮะก็แบบนี้เลยนะฮะสามารถที่จะมา control ได้ได้ยินเสียงอะไร ประหลาดประหลาดคล้ายๆกับเสียง Whammy ประมาณ ประมาณนี้ถ้าเราบอกเราไปเล่นกับพวกเสียง อะไรนะ backing track นะเดี๋ยวผมลองเปิด backing track ที่เป็น backing track กีตาร์ดูนะว่ามันเป็นยังไง โฆษณา เยอะนิดนึง ได้ไม่เห็นภาพตอนนี้เดี๋ยวผมปิด Harmonic ก่อนนะ เพลงช้าซะงั้นไม่เป็นไร ผมเปิด Harmonic เข้ามา จริงๆมันต้องไปหาคีย์ก่อนนะ มันต้องไปหาคีย์ก่อนนะครับตรงนี้คีย์ผมน่าจะเป็นคีย์ C อยู่นะฮะที่ปรับเอาไว้นะฮะ เพราะว่านี้ไม่ได้ตั้งคีย์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองอีกที แบบนี้ดีกว่า กีตาร์ผม drop D ซะด้วย <laughs> โอเค เราก็มาปรับคีย์เอาเองนะฮะ ให้มันแบบ match กันอันนี้คีย์ผมตั้งไว้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ อ๋อ เป็นคีย์ C C A minor นะฮะ มันก็เอาไปปรับให้มัน match กันก็ แล้วแต่นะฮะ ให้มันสมดุลกับเพลงนั่นเองนะฮะ ปรับคีย์ไปนะฮะ ที่มันตรงกับ ความต้องการนะฮะ ก็จะให้ทำให้มันเข้าใกล้เคียงกัน พอปรับคีย์มันก็เปลี่ยนไปอันนี้ต้องไปวัดคีย์อันนี้ผมสดมั่วไปเลย <laughs> ประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วฮะให้น้องๆเอ้ยตอบโจทย์เปล่าวะมันไม่มีใครถามเนาะ <laughs> ก็คือว่างๆก็เลยมานั่งเล่นๆดูนะฮะเพื่ออยากได้เผื่อมันเอ๊ะมันไม่มีเสียง whammy นี่หว่าแล้วลองทำเป็น whammy ดูจะเป็นยังไงนะฮะประมาณนี้นะที่ผมทำดูก็ลองเซตมันยังปรับได้กว้างมากกว่านี้นะฮะอันนี้ผมปรับคร่าวๆไว้เพื่อให้แบบว่าสามารถเปิดเล่นพร้อมกับ Harmonics แล้วก็สามารถที่จะเหยียบ pedal ไปด้วยได้นะฮะมันก็ได้เสียงที่ เหมือนกับ whammy ที่เราต้องการนี้ไปปรับคีย์กันเราเองไปเลือกคีย์กันเราเองนะฮะแล้วก็เคลือบคู่ประสานกันให้มันเหมาะสมกันเราเองอันนี้ตามเพลงแล้วแต่นะฮะก็โอเคครับคลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงนี้แล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่มีปัญหา การใช้เอฟเฟกต์ก็แต่ Boss GX-100 อย่างนี้ผมก็เพิ่งได้มาไม่นานแต่ว่าผมก็ถ้าพอมีเวลาว่างก็จะมาเล่นแล้วก็ถ้าเกิดใครติดปัญหาอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเผื่อผมจะ รู้วิธีการแก้นะ <laughs> ว่างๆผมจะเข้ามาเล่นดูแล้วก็เดี๋ยวจะหาคำตอบให้กันแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ